ด้วยดีมาโดยตลอด แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับ โทรไปที่ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
โอ้โหวันนี้มวยมันมากๆเลยนะครับนี่หลังคู่เอกยังชกกันสนุกเร้าใจครับเพราะว่านักมวยทั้งคู่รู้ดีครับได้ชกออก True for You ที่แหมคนติดตามทั่วบ้านทั่วเมืองครับ
เอามาดูคู่นี้นะครับอะไรๆก็ยังเกิดได้นี่นะครับ อ้าวแทงไปก่อนนะครับเพชรมหาชนแดงน้ำเงินฉลามสิงห์อ้าวอย่าอย่ามุดอย่ามุดอย่ามุดอ้าวเพชรมหาชนแดง ฉลามสิงห์ลุยอย่างเดียวอ้าวรัดได้แล้วรัดได้แล้วนะครับเพชรมหาชนฉลามสิงห์ยังตีไม่ได้โอ้โห มายังอ้าวตั้งไว้อ้าวเพชรมหาชน แดงเอาออกข้างเป็นอ้าวเตะขาไปฉลามสิงห์
โอ้ย
อ้าวหมัดต่อยพุงไป อ้าว เดี๋ยวรอรางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์คุณพิเชียรสมภพรุ่งราวเตะขาไปอ้าว ตีได้แล้วตีได้แล้วเอาตีมาตีมาทีมเชียร์ทีมเชียร์แต่นักมวยยังตีไม่ถนัดนะครับ
อ่านี่ครับ <laughs> บูกับบุญบูกับบุญนี่ฝีมือดีครับแดงอาวุธสวยงามแต่ว่าดูดิตื้อตื้อดุดันน้ำเงินไป ติดมุมกลางครับกรรมการแยกออกมาก่อน
อ่านอกกับในครับในเป็นของฉลามสิงห์แน่นอนครับ ฟิตซ้อมอยู่ค่ายเพชรพิมพรที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าใช้สีเสื้อของ ผู้กองรันนะครับน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับแซบเวอร์อยู่แล้วครับอ้าวต่อยท้องต่อยท้องครับต่อยท้องครับ
เอาต่อยลำตัวต่อเอาเพชรมหาชนเอาฉลามสิงห์ฉลามสิงห์อย่าอย่ายุบนะอย่ายุบนะแม่ล็อกไว้เลยนะครับเอาเพชรมหาชนเดินบ้างแล้วเดินบ้างแล้วเอาแทงโอ้โหลูกนี้โดดสวยนะครับทางฉลามสิงห์เอาตีตีไป
โอ้ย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 แม่เกมมันอะไรกันนี่ตอนนี้ แม่โดนลำตัวสะดุ้งไปหน่อยหนึ่งตอนนี้แม่ตั้งหลักตั้งลำได้อีกแล้วครับน้ำเงิน แต่ว่าถ้าเดินช้าเดี๋ยวดูครับ ดูผ่าติดเข้าไปติดเข้าไปน้ำเงิน นี่โอ้ดูแม่แกรอโต้อยู่ครับแดงดู นวลเนียนวลเนียจริงๆครับคู่นี้
เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ครับอยู่ที่ก๊อกสุดท้ายใครจะงัดมาโชว์บนเวทีได้มากกว่ากันครับอ่าต่อยท้องแหม่เขียนล่างครับฉลามสิงห์ก็ยังเดินขู่ตลอดนะครับฉลามสิงห์เพชรมหาชนอ้าวล้วงท้องแหม่มีมียับลำตัวครับอ้าวท้องออกไม่ออกต่อยต่อยไม่ต่อยครับ
อ้าวชนอีก ชนอย่างเดียวนะครับฉลามสิงห์อ้าวหยุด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 เพชรมหาชนเอ้ามีกระแทกท้องไปอีกทีนึงอ้าวเริ่มเริ่มใช้เชิงแล้วนะครับทางเพชรมหาชนฉลามสิงห์หยุดไม่ได้นะครับดื้อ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 เอ้าถืออย่างเดียวไม่พอเอ้าถีบไปทีนึงฉลามสิงห์ เพชรมหาชนเอ้า มาคู่นี้มาหมดยกที่สี่นะครับ
แปดนาฬิกาเป็นต้นไปเพชร ซี พี เอฟ ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียกับผู้ท้าชิงสุดอันตรายจากประเทศจีนพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เปิด ทู ฟอร์ ยู รับชมกันได้ครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปเหมือนเดิมครับมวยสากลนัดใหญ่ศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกครับเอาตามกันต่อยกสุดท้ายคุณน็อต
ไม่มียกหน้าแล้วครับอยากจะทำอะไรต้องรีบทำเลยนะครับเพชรมหาชนครับต้องเดินสาวกำปั้นแล้วครับอัดฉีดรออยู่บัลเริ่มเลยครับต้องบอกว่าก้อนบัลเริ่มเลยครับ
เอา เอา แม่เออหมัดหน้ากระยับไปเรื่อยนะครับเอา เอาต่อยไปต่อยไป เอาเตะก็ติดนะครับเพชรมหาชน แม่ฉลามสิงห์แก ไม่เอาแม่ ไม่ปะทะแล้วนะครับ มีหมัดหน้ารบกวนไปเรื่อย ฉลามสิงห์นะครับ นี่แหละครับทูพยูมวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารนะครับ ให้ท่านได้ชมที่นี่เลยทีเดียวสนามมวยนานาชาติรังสิต ประธานบริษัทพิดีบ็อกซิ่งโมชั่นนะครับเสี่ยเนาแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชีระรัตนวงศ์นะครับ แล้วก็ผู้ที่จัดประกบคู่มวยนะครับเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์นะครับแฟนได้ลุ้นได้ดูมวย สนุกแล้วก็พลิกไปมาตลอดเลยทีเดียว
อือหือนี่ครับมาเหลืออีกครึ่งยกมาตอนนี้กองเชียร์มุมแดงครับมาบอกว่าต้องเร่งเกมขึ้นมานิดนึงครับเพชรมหาชนมาเดินทำแล้วก็พอทำได้ครับพอทำได้อือหืออือหือดูมาน้ำเงินฉลามสิงห์มาเป็นมวยฝีมือก็ได้คุณน็อต
ตอนนี้มาตีกันเชียงแล้วนะครับฉลามสิงห์ครับก็มั่นใจว่าอาวุธตัวเองที่ผ่านมาดูดีกว่าครับ อ่ะอยู่ที่แดงครับอยู่ที่เพชรมหาชนปอเฟืองประยูนครับจะทำได้มากน้อยแค่ไหนกับเวลาที่เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
แม่ฉลามสิงห์แกมาแบบ แรกๆก็ชกแบบประเภทบูนะ พอหลังๆนี่แกเล่นเชิงเลยอ่ะดูดิ เออฉลามสิงห์ก็ออกเป็นด้วยนะดูดิตั้งกำแพงไว้โต้แล้วเพชรมหาชนแกไล่ก็จริงนะครับแต่ไล่ไม่จน อ้าวดูดิโอ้ บอกโบกไปเลยโบกไปเลยเออหลังว่างหลังว่าง
<laughs> อ้าวนี่มาฮึดหน่อยฮึดหน่อยแดงอือหือแต่ว่าถือว่า นี่ครับ มาเติมความแข็งแกร่งหน่อยแดงก็ถือว่าใช้ได้ด้วยครับอือหือแต่ว่าน้ำเงินวันนี้ ดูแล้วอือหือครบเครื่องจริงๆครับ มาเดินได้ถอยเป็นครับอือหือนี่ครับอือหือขยับคู อืม
อ่ะก็นับถอยหลังนะครับอีกสิบวิสุดท้ายครับเดี๋ยวจบคู่นี้เราจะลากันไปนะครับทางหน้าจอช่อง True for You แล้วก็ไปตามกันต่อที่เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับยังมีถั่วเขียวเกียรติกำพลด้วยนะครับเจอเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์แสนเฮงลูกหนึ่งอุบลเจอฉมวกเพชรศักดิ์ชาตรีนะครับแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ด้วยเท่ากับว่าช่วงที่สองยังเหลืออีกสามคู่นะครับขออภัยครับมีนำหน้าเจอกับเปรมอนันต์นะครับก็มวยร้อยปอนด์ร้อนวิชาครับ เดี๋ยวดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ คู่ที่ห้าในการถ่ายทอดสดครับวันนี้เต็มอิ่มเลยครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดไปน้ำเงินครับฉลามสิงห์น้ำจิ้มดาบรันสารคามแซบเวอร์เลยครับชนะคะแนนเพชรมหาชนปอเฟืองประยูนไปครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสามคนแล้วก็ทีมงานถ่ายทอดสดลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ